ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง อยากลองโดนการลงโทษของราชินีไหมล่ะ ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหางเทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง โอนทักจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม สุดยอดไปเลย ไว้ชีวิตด้วยเธอ เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง โชคหล่นทับ ไว้ชีวิตด้วยเธอ
กิเลนน้อยมาแล้ว
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ซุปเปอร์ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง โชคหล่นทับ ตอนทักจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
สมบัติอยู่ในมือใต้หล้าเป็นของข้า ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
เปลือกหอยไข่
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหมะ อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
อันดับ ข้าเจ้ามุ่งอันดับหนึ่ง
ถ้าแน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ
เงินทองไหลมา ใครกล้ามาขวางข้า
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ใครกล้ามาขวางข้า ลงล็อก
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
พลังงานซุปเปอร์
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
ยอมรับความ
ทำน้องตกใจหมดเลย